กราบสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่เกมคลีโอพัตตากันนะ ก็ทุนของเรานะ 5,210 บาทตีเป็นเลขกลมๆละกัน 5,200 บาทละกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม bet 20 บาทนั่นแหละทุกคนเนาะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันแล้วนะจ๊ะ ไป30เอ้ยเอา10หมุนพอ พูดผิดนะยาวไป มาวายมา scatter 1ตัวเว้ย ไม่ไหมไม่มา เอาไปก่อน54 บาทนะ วายมา ยาวไป scatter 1ตัวเข้ามาละ2ตัวนะจ๊ะ อีกไหม ไม่มาว่ะ ถือว่าเราจะไปซื้อ ฟีเจอร์กันดีวะทุกคน เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนนะ ไป ลองดูดิ 1,500 3,750หนักหน่วงอยู่ นี้พอไหว ไป 3,750นี่แหละ รู้เรื่องไปเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องมาคอยลุ้นละ จัดไป แมวหลุมดำ เขียวมาเขียวมาเขียวมา เฮ้ยเกือบ บวก2ไป ไม่อยากโลภมากจริงๆกลัวเหมือนกันนะ อ่ะ สุดแล้วเอาบวก3พอละมั้งทุกคนเนาะ ไปลุ้นเลยต่อดีกว่า ยาว วายมา โอเคมา780 บาทสวยงาม คูณ13ไปก่อนเลยนะทุกคนนะคูณ16มาแล้วโอ้โหสวย มาวายมา ผิดมานะจ๊ะ ยาวไป นั่นแน่ big win ไปเลย ก้อนนี้เท่าไหร่นะทุกคน 4,300 โอ้โห คุ้มอยู่นะที่ซื้อมาน่ะ ยังเหลืออีก3รอบ วายมา ยาวไป กามาแล้วทุกคน ลุ้นจะลุ้น คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามแต่อย่างใดนะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็รบกวนให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดตรงนี้เราก็พักเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โห แตกอะไรขนาดนี้ ยาวไป เหลืออีก1ครั้ง สุดท้ายแล้วทุกคน มาคูณ 61 ไปเลยนะจ๊ะ จุกขนาดนี้ โอเค ก็เดี๋ยวขอจบเกมไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะจ๊ะทุกคน แตกไปก็ 27,000 แล้วกันเนาะ จุกๆ สวยๆ ไปเลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่เกมหน้าจ้ะ บ๊ายบาย